ครับสวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากรื้อไว้เมื่อวานนี้ห้องน้ำลูกค้า เนี่ยครับรื้อเสร็จแล้ว ช่างไล่ปูข้างๆก่อนนะครับ ปูข้างเสร็จแล้วค่อยปูพื้น เพราะว่าเราปูก่อนไม่ได้การปูกระเบื้องห้องน้ำนะครับเราต้องปูข้างๆก่อนเพราะถ้าปูพื้นนะ เราเดินย่ำไปย่ำมาก็เดี๋ยวก็ร่อน ปูข้างๆก่อน หลังจากรื้อไว้เมื่อวานเนี่ยเพื่อนๆวันนี้ก็เลยเอาซะเลย มีงานอะไรก็เรียกใช้ เรียกหาเรียกใช้ช่างได้เลยนะครับ ทีมงาน ช่างติ ยินดีรับใช้ตลอดครับในเขตเพชรบุรีครับ กระเบื้องแผ่นใหญ่40ปูมันยากเลยครับ ดูข้างๆสวยไหมครับตากล้อง สนใจก็เรียก ใช้เรียกหาได้เลยนะครับจะต่อเติมปูกระเบื้องทำห้องน้ำอะไรติดต่อได้ครับตาม เฟซตามไลน์ตาม YouTube ของช่างติได้เลยนะครับเพื่อน คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับ